ชีวิตปัจจุบันโทนี่รากแก่นหลังแต่งงาน ยอมห่างแม่อยู่ออสเตรเลีย ตั้งแต่อายุ 12 ปัจจุบันโทนี่รากแก่นหลังชีวิตแต่งงานกับแก้วใช้ชีวิตเรียบง่าย โทนี่รากแก่นเป็นลูกชายคนสุดท้องของนักร้องหมอลำบานเย็นรากแก่น โดยโทนี่มีเชื้อสายเวียดนามฝรั่งเศสจากคุณพ่อ ซึ่งโทนี่ก็ได้อาศัยอยู่ที่เมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลียตั้งแต่อายุ 12 ปี เพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันด้วยความที่ว่าโทนี่นั้นชอบวาดรูป เจ้าตัวจึงได้เลือกเรียนต่อมหาวิทยาลัยด้านครีเอทีฟโฆษณาหลังจากครบจบการศึกษา โทนี่ก็ได้ตัดสินใจเดินทางกลับมาเมืองไทย และเข้าฝึกงานเป็น art director โทนี่ได้เผยว่าไม่ได้เติบโตมากับแม่ แม่จะมาหาเรื่อยๆ มีความใจดี แอบมีความกลัวแม่ แอบไปซ่อน แอบไปหลบ พอไปอยู่กับแม่ก็รู้สึกสบายใจ แม่ตัวหอมด้วย คุยสนุก แม่ชอบมาเล่าเรื่องราวที่เขาเคยไปเจอ เขาเคยเป็นศิลปินด้วย ทำให้เข้าใจกัน เราคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง นอกจากนี้แล้วโทนี่ยังได้เผยถึงชีวิตหลังแต่งงานกับแก้วจริญญา ซึ่งทั้งคู่ก็ได้สร้างกัน ทุ่มเทสร้างเรือนหอหลังน้อยร่วมกัน ลงมือลงแรงด้วยกันตั้งแต่การออกแบบขุดดินจำนวนมากๆ และการสร้างทุกอย่างโดยเน้นราคาประหยัด ทำลายสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดโดยงบประมาณ 1 ล้านบาท ไลฟ์สไตล์ที่ลงตัว บางครั้งความรักก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวลามาก ตั้งแต่เรารู้จักกันมา ตั้งแต่เป็นเพื่อนเปลี่ยนเป็นแฟน มันก็ทำให้ทุกอย่างเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องจิตใจ หนูว่าอย่างอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย นอกจากว่าเราจะดูแลสุขภาพและจิตใจกันให้ดี ถ้าจิตใจเรามั่นคงแล้วเรื่องอื่นเราก็สามารถปรับกันได้ โดยโทนี่ได้เผยว่า เรามั่นใจตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ ว่าเราประสบชีวิต เรามาก็ประมาณหนึ่งแล้ว ที่ทำให้เราได้เห็นอะไรชัดเจน เรารักตัวเองมากๆ เวลาที่เราอยู่กับเขาเราเปลี่ยนแปลงมาแบบนี้หลายๆอย่างที่เราทำร่วมกัน เช่น การเลิกสิ่งที่มีต่อร่างกาย การไม่กินเนื้อสัตว์ สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยความเข้มแข็งของจิตใจมากๆ ถ้าไม่มีเขาเราคงทำไม่ได้ขนาดนี้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นคุณค่าในชีวิตที่เราอยากจะทำ พอมีคนร่วมทำด้วย มันก็ทำให้เราทำได้ ความรักของเราที่ผ่านมามีอุปสรรคบ้างไหม เหมือนมันจะราบรื่นมาโดยตลอด ผมว่ามันก็เหมือนคู่ทั่วไปแหละที่มันมีทะเลาะกันบ้าง ไม่ได้ราบรื่นไปหมด แต่หลังจากทะเลาะกันมันเป็นยังไง ก็มีความเข้าใจกันไหม ถ้ามีความเข้าใจกันมันก็ไปต่อกันได้ ว่าน่าจะมีความเป็นสติ เราต้องมีสติกลับมาให้ได้หลังจากที่ใช้อารมณ์ไปแล้ว